สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง สำหรับใครหลายคนแล้ว เรือนจำคงเป็นสถานที่ซึ่งแม้จะไม่เคยย่างกรายเข้าไป แต่ก็รู้ดีว่ามันย่ำแย่มากขนาดไหน ทั้งอาหารการกินและที่หลับที่นอน หน้าร้อนก็ร้อนอบอ้าว หน้าหนาวก็เย็นเยือก โดยเฉพาะเรือนจำชายในอเมริกา ที่บรรดาผู้ต้องขังถ้าไม่ทะเลาะกันก็กำลังวางแผนเพื่อมีเรื่องทว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ยากจะเข้าใจได้ ลองคิดดูสิคะว่า ความเป็นอยู่ในเรือนจำเดิมทีก็แย่มากอยู่แล้ว แล้วยังต้องมาอยู่ร่วมกับผู้ชายกลุ่มใหญ่เป็นเวลานานอีก ด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้ ไม่ว่าใครก็คงไม่รื่นรมสักเท่าไหร่ ท่ามกลางบรรดาผู้ต้องขังด้วยกัน จึงมักจะเกิดการกระทบกระทั่งอยู่เสมอ ดังนั้นเพื่อลดอัตราการเกิดความขัดแย้งในเรือนจำ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา อเมริกาจึงได้ริเริ่มให้มีผู้คุมหญิงขึ้น คิดไม่ถึงว่าเมื่อมีเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้แล้ว บรรดาผู้ต้องขังที่เคยดุดัน กลับเชื่องกลายเป็นลูกแกะ เพราะพวกเขาพยายามสร้างภาพจำที่ดี และยังวางท่าทีให้ความร่วมมือกับคำสั่งของผู้คุมหญิงเป็นอย่างดี เรื่องราวแย่ๆในเรือนจำที่เคยเกิดขึ้นในอดีต จึงค่อยๆลดน้อยถอยลง แต่กลับมีปัญหาใหม่ผุดขึ้นมา เพราะหลังจากมีผู้คุมหญิง ก็เกิดเหตุการณ์ที่ผู้ต้องขังตามจีบผู้คุมขึ้น ถ้าสถานเบาก็แค่ผู้คุมแอบเอาข้าวของไม่ดี เข้าไปให้ผู้ต้องขังในเรือนจำ หรือมีความรักกันในนั้น จนผู้คุมตั้งครรภ์ขึ้นมา หรือถ้าหนักข้อหน่อย ก็อาจจะมีเหตุการณ์ร้ายแรง แบบที่เพิ่งเกิดขึ้นในอเมริกา นั่นคือ คดีการแหกคุกพิสดาร ผู้คุมหญิงพานักโทษชายหลบหนี
Assistant Corrections Director Vicky White and murder suspect Casey White, they're not related, disappeared yesterday, never arriving at the courthouse.
มาทำความรู้จักกับวิกกี้ไวท์ผู้คุมหญิงในคดีนี้กันก่อนค่ะ ความจริงแล้ว ข้อมูลเกี่ยวกับเธอมีไม่มาก รู้แค่ว่าเธอเกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ปีนี้อายุ ห้าสิบหก เคยผ่านการแต่งงานหนึ่งครั้ง แต่ไม่มีลูกกับอดีตสามี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา วิกกี้ก็เข้ามาทำงานในสำนักงานกองปราบลอเดอร์เดลเคาน์ตี้ ก่อนจะถูกย้ายให้ไปเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานกักกัน ในสายตาของผู้บังคับบัญชา วิกกี้เป็นผู้คุมตัวอย่าง แม้ปกติเธอจะไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวสักเท่าไหร่ แต่ในเรื่องงาน เธอก็ทุ่มเทมาโดยตลอด จัดการภารกิจที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้อย่างเหมาะสมทุกครั้ง
She was not a big talker, or is not a big talker, but got things done.
ในระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพัน ยี่สิบสอง วิกกี้ก็ยังเคยได้รับรางวัลเจ้าหน้าที่ยอดเยี่ยมอีกถึง ห้า ครั้ง และเพราะผลการทำงานที่ดีมาโดยตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ทำให้ทางสถานกักกันแทบไม่อยากเชื่อว่าเธอจะตกหลุมรักนักโทษ และยังได้พาเขาแหกคุกออกไปด้วย โดยเฉพาะเมื่อนักโทษคนนั้นคือผู้ร้ายตามมาตรฐานอย่างเคซี่ไวท์ ในปีนี้เขาอายุ สามสิบแปด ปี เป็นคนรูปร่างกำยำ ด้วยส่วนสูงถึง สองร้อยหก เซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สำหรับประวัติการก่อเหตุของเขา พูดไปแล้วก็ยาวเหยียดทีเดียว ดังนั้นดิฉันจะพยายามเล่าแค่สั้นๆนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันแปด เป็นต้นมา เคซี่เคยถูกจับกุมในข้อหาว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำร้ายแฟนเก่า แต่เพราะหลักฐานในตอนนั้นไม่เพียงพอ เขาจึงถูกปล่อยตัวออกมา จนกระทั่งในเดือนกันยายนปี สองพันสิบ เคซี่ก็ถูกจับกุมอีกครั้ง เพราะทำเรื่องไม่ดีกับน้องชายของตัวเอง ครั้งนี้ในที่สุด เคซี่ก็ถูกตัดสินจำคุก สี่ ปี หลังจากพ้นโทษออกมาในปี สองพันสิบห้า เขาก็ถูกสงสัยอีกว่าเกี่ยวข้องกับการจากไปของหญิงสูงวัย ห้าสิบเก้า ปีคนหนึ่ง แต่เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ เขาจึงไม่ถูกฟ้องร้องแต่อย่างใด จนกระทั่งในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองพันสิบห้า เนื่องจากเคซี่ไม่พอใจที่แฟนเก่าไปคบหากับแฟนใหม่ ดังนั้นเขาจึงได้นำอุปกรณ์สองด้าม บุกไปที่บ้านของแฟนเก่ารายนี้ แต่เนื่องจากเขาไม่ได้มีทักษะอะไรพิเศษ ระหว่างก่อเหตุจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ทว่าในการหลบหนีหลังจากแผนการล้มเหลว เขาได้ชิงรถของคนข้างทางถึงสี่ราย และยังทำร้ายคนขับผู้หญิงอีกหนึ่งราย ในที่สุด เคซี่ก็ถูกตัดสินให้รับโทษจำคุก เจ็ดสิบห้า ปี โทษฐานกักขังหน่วงเหนี่ยวและชิงทรัพย์ ฟังมาถึงตรงนี้ ทุกคนคงเข้าใจกันแล้วว่า เคซี่เป็นตัวอันตรายแค่ไหน ถ้าอย่างนั้น ทำไมเขาจึงไปเกี่ยวข้องกับวิกกี้ได้คะ ยังจำปี สองพันสิบห้า ที่เคซี่เคยถูกสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับคดีทำร้ายหญิงสูงวัยคนหนึ่ง แต่เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ จึงถูกปล่อยตัวไปได้ไหมคะ ปรากฏว่าในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ ระหว่างที่เคซี่ยังรับโทษจำคุกอยู่ เขาได้เขียนจดหมายสารภาพว่าตนเองเกี่ยวข้องกับคดีนี้ แม้จนถึงปัจจุบันจะยังไม่รู้ว่าเคซี่มีแรงจูงใจอะไรในการก่อเหตุ ทว่าเนื่องจากเขารู้รายละเอียดบางอย่างที่เจ้าหน้าที่ไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณชน ดังนั้นตำรวจจึงเชื่อมั่นว่าเคซี่คือคนร้ายตัวจริงที่ก่อเหตุในคดีดังกล่าว ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ เคซี่ถูกย้ายมาที่สถานกักกันลอเดอร์เดลเคาน์ตี้เป็นการชั่วคราว เพื่อเตรียมตัวขึ้นศาลฟังการพิจารณาคดีของหญิงสูงวัย และในตอนนี้นี่เองที่เขาได้พบกับวิกกี้ ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานกักกันแห่งนี้ ในตอนนั้นเคซี่อายุ สามสิบแปด ปี ส่วนวิกกี้อายุ ห้าสิบหก แม้ทั้งสองจะอายุห่างกันถึง สิบแปด ปี ทว่าก็ไม่สามารถขวางกั้นความสัมพันธ์ฉันคนรักได้ แม้จะไม่รู้ว่าเคซี่ไปตามจีบวิกกี้ได้อย่างไร แต่จากคำให้การของเพื่อนผู้ต้องขังที่อยู่ห้องเดียวกัน เขาเล่าว่าวิกกี้จะคอยปฏิบัติกับเคซี่เป็นพิเศษ เช่น เตรียมอาหารบางอย่างที่ไม่มีในเรือนจำเอาไว้ให้ เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กันจนกลายเป็นคนรักได้ แม้มีช่วงหนึ่งที่เคซี่ถูกย้ายกลับไปยังเรือนจำที่เคยอยู่เดิม แต่ก็ยังไม่สามารถขัดขวางพวกเขาได้ ทั้งสองยังคงเขียนจดหมายติดต่อหากันอยู่ และต่างเรียกขานอีกฝ่ายว่าสามีกับภรรยา ถึงขั้นที่วิกกี้ยังเคยไปเยี่ยมบ้านของเคซี่ และเคยพบแม่ของเขาด้วย เคซี่ยังเคยพูดกับแม่ว่าวิกกี้เป็นคนช่วยให้เขาออกจากคุก เพียงแต่แม่ของเคซี่ไม่เคยรู้เลยว่า ความจริงแล้ววิกกี้เป็นผู้คุม และยิ่งคิดไม่ถึงว่าการออกจากคุกในที่นี้จะหมายถึงการแหกคุก แค่คิดว่าเธอจะช่วยเคซี่หาทนายความมาสู้คดีเท่านั้น ความจริงแล้ว การที่วิกกี้ช่วยเคซี่แหกคุกนี้ ไม่ใช่แค่การสบโอกาส แต่เป็นแผนการที่ถูกวางเอาไว้อย่างรอบคอบ โดยวิกกี้ซึ่งยังไม่ถึงวัยเกษียณ ได้ยื่นขอ Early Retire ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อเตรียมเงินสำหรับใช้หลังแหกคุก เธอยังประกาศขายบ้านที่เคยอยู่ และเพื่อขายให้ได้เร็วที่สุด วิกกี้ก็นำบ้านซึ่งราคาตลาดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดล้านสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ไปขายในราคาเพียง เก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และหลังจากเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้ว ในที่สุด วิกกี้ก็ดำเนินการพาเคซี่แหกคุกตามกำหนด ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง หรือในวันทำงานวันสุดท้าย ก่อนที่วิกกี้จะเกษียณ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที วิกกี้ขับรถตำรวจกลับมายังสถานกักขังลอเดอร์เดลเคาน์ตี้ จากนั้นเธอก็อ้างว่าจะพาเคซี่ไปเข้ารับการประเมินสภาพจิตใจ ก่อนจะให้เขาขึ้นรถไปกับเธอตามลำพัง ต่อมาทั้งสองก็ออกจากสถานกักขังในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ตลอดการแหกคุกใช้เวลาสั้นๆเพียงแค่สองนาทีเท่านั้น โดยท่าทีของวิกกี้ล้วนดำเนินไปแบบสบายๆ ไม่ได้มีท่าทางวิตกกังวลหรือพิรุธอะไรเลยสักนิด จึงไม่มีใครสงสัยว่าทำไมวิกกี้จึงฝ่าฝืนกฎของสถานกักขัง พานักโทษออกไปข้างนอกตามลำพัง แต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นทางอ้อมว่า เพื่อนร่วมงานเชื่อมั่นในตัววิกกี้มาก ผ่านไปไม่นาน ในที่สุดทางสถานกักขังก็เริ่มสังเกตเห็นปัญหา เพราะเคซี่ไม่เคยถูกนัดออกไปทำการประเมินสภาพจิตใจเลย ถ้าอย่างนั้นทำไมวิกกี้จึงได้พาเขาออกไปข้างนอกล่ะ ทางสถานกักขังจึงได้รีบโทรหาวิกกี้เพื่อยืนยันสถานะทันที แน่นอนว่าเธอไม่ได้รับสาย จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที รถตำรวจของวิกกี้ก็ถูกพบอยู่ที่ลานจอดรถในห้างแห่งหนึ่ง ทว่าในตอนนั้นพวกเขาทั้งสองได้เปลี่ยนไปใช้รถอีกคันที่วิกกี้เตรียมเอาไว้เพื่อหลบหนีแล้ว ในรถตำรวจจึงมีเพียงกุญแจห้องขัง กุญแจมือของเคซี่ และวิทยุสื่อสารเครื่องหนึ่ง เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง ในที่สุดตำรวจก็ประกาศข่าวการหายตัวไปของวิกกี้กับเคซี่ แม้ในตอนนี้เจ้าหน้าที่จะมั่นใจแล้วว่าวิกกี้เป็นคนวางแผนแหกคุกครั้งนี้ ทว่าในตอนนั้นพวกเขายังคงคิดว่าวิกกี้น่าจะถูกข่มขู่ หรืออาจจะเพราะพวกเขาทั้งสองมีความสัมพันธ์ทางสายเลือด เพราะนามสกุลไว้เหมือนกัน จึงทำให้วิกกี้ตัดสินใจทำแบบนี้ แต่หลังจากการสืบสวนของตำรวจ ข้อสันนิษฐานดังกล่าวข้างต้นก็ถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็ว ตรงกันข้าม เจ้าหน้าที่กลับพบว่าวิกกี้ยอมขายบ้านในราคาถูกก่อนการแหกคุก ก็ยังไปหาซื้อเสื้อผ้าที่ร้านแฟชั่นผู้ชายโดยเฉพาะ และยังแวะไปที่ร้านจำหน่ายของใช้ต่างๆ ถึงตอนนี้ในที่สุดตำรวจก็กระจ่างแล้วว่า ความจริงแล้ววิกกี้ในวัย ห้าสิบหก ปี มีความสัมพันธ์ฉันคู่รักกับเคซี่วัย สามสิบแปด ปี
When you escape from a prison, it becomes the F B I federal marshal's job to catch them. And, uh, you got one life sentence. This is a shoot to kill prisoner.
He's got nothing to lose, right? He is facing the death penalty.
He ha- Exactly right.
เนื่องจากตำรวจคิดว่าเคซี่มีอันตรายอย่างยิ่ง พวกเขาจึงประกาศจับในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พร้อมทั้งตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สามแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ส่วนวิกกี้ก็ถูกออกประกาศนำจับพร้อมค่าหัว โทษฐานที่ช่วยนักโทษแหกคุก และปลอมแปลงตัวตน เนื่องจากเรื่องราวของพวกเขาเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อ ประกอบกับการโหมประโคมข่าวของสื่อสำนักต่างๆทำให้ทั่วทั้งอเมริกาต่างก็กำลังสอดส่องหาทั้งคู่ แต่ผ่านไปแล้วหลายวัน ผู้คนก็พบเพียงรถคันที่วิกกี้กับเคซี่ใช้หลบหนีเท่านั้น โดยที่ไม่มีใครพบตัวของพวกเขาเลย ตามหลักการแล้ว การที่เคซี่และวิกกี้ซึ่งส่วนสูงต่างกันมากขนาดนี้ ไปเดินตามท้องถนนด้วยกัน มักจะต้องตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนได้ง่าย แต่ทำไมหลังจากผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว กลับยังไม่มีใครพบเห็นพวกเขาเลย ดังนั้น ทางตำรวจจึงมีสมมติฐานใหม่
That it is possible uh, that they have a wheelchair with them and that Vicky is actually pushing Casey in a wheelchair and that he may have a wig on to disguise himself as a woman. Uh, she has him in the wheelchair possibly so that you can't tell how tall he is.
ขณะเดียวกัน ตำรวจก็สงสัยว่าวิกกี้อาจจะเปลี่ยนทรงผมหรือใส่วิกผมด้วย ดังนั้นจึงได้เผยแพร่รูปภาพของเธอในเวอร์ชั่นผมสั้นสีดำ แต่ผ่านไปอีกหลายวัน เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้รับเบาะแสอะไรเกี่ยวกับเคซี่และวิกกี้เพิ่มเติมเลย ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้ว พวกเขาถูกจับกุมได้อย่างไร ความจริงแล้ว ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นมา เจ้าของร้านล้างรถแห่งหนึ่งในรัฐอินเดียนา ซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร ได้พบรถฟอร์ดคันหนึ่ง จอดอยู่ในลานล้างรถของเขา เนื่องจากผ่านไปแล้วหลายวัน แต่รถฟอร์ดคันดังกล่าวก็ยังจอดอยู่ที่เดิม เจ้าของร้านจึงได้ลองไปตรวจดูกล้องวงจรปิด เพื่อหาว่าใครเป็นคนนำรถมาจอดทิ้งไว้ที่นี่ คิดไม่ถึงว่าคนที่นำรถมาจอดก็คือเคซี่ นักโทษแหกคุกคนนั้น โดยหลังจากเขานำรถฟอร์ดไปจอดไว้ในลานล้างรถแล้ว เคซี่ก็ขึ้นไปนั่งบนรถคาดิแลกคันหนึ่ง ดังนั้นเจ้าของร้านล้างรถคนนี้จึงได้รีบรายงานเรื่องดังกล่าว ไปยังตำรวจในวันที่ เก้า พฤษภาคม ผ่านไปไม่นาน ตำรวจก็พบรถคาดิแลกคันนั้นที่โมเตลแห่งหนึ่ง ขณะเดียวกันก็ยังเห็นวิกกี้และเคซี่กำลังเดินออกจากโมเตลเพื่อไปขึ้นรถ โดยวิกกี้ได้สวมวิกผมสีดำเหมือนที่ตำรวจสันนิษฐานเอาไว้จริงๆ เดิมทีเจ้าหน้าที่วางแผนจะสะกดรอยตามพวกเขาทั้งสองไปก่อน รอจนกว่ากำลังเสริมจะมาถึง แล้วค่อยเข้าไปดำเนินการจับกุม แต่ไม่นานเคซี่ก็พบว่าตนเองถูกตำรวจสะกดรอยตาม ดังนั้นพวกเขาจึงได้เปิดศึกหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่บนท้องถนน โชคดีที่ทักษะการตอบโต้ของเคซี่ไม่ค่อยเอาไหน ฝีมือการขับรถก็ไม่ได้พิเศษอะไร หลังจากผ่านไปไม่นาน รถของเคซี่ก็ชนเข้ากับรถของเจ้าหน้าที่จนพลิกคว่ำ ขณะที่ตำรวจรีบเข้าไปดึงตัวเคซี่ออกจากรถคันดังกล่าวนั้น เขาก็พูดกับเจ้าหน้าที่ว่า ช่วยภรรยาผมด้วย เธอทำร้ายตัวเอง ผมไม่ได้ทำนะ สุดท้ายตำรวจก็พบตัววิกกี้อยู่ในรถคันดังกล่าวจริงๆ เนื่องจากบาดแผลสาหัสที่ศีรษะ เธอจึงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ คดีแหกคุกอันพิสดารและนานต่อเนื่อง สิบเอ็ด วัน จึงได้ปิดฉากลง ความจริงแล้ว จนถึงตอนนี้รายละเอียดการหลบหนีของวิกกี้กับเคซี่ก็ยังคงไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่จากการรายงานในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ทนายความของเคซี่บอกว่า ความจริงแล้ว เคซี่อยู่ในการดูแลของวิกกี้ตลอดระยะเวลาที่หลบหนี พูดง่ายๆก็คือ เขาจะโยนความรับผิดชอบในการแหกคุกครั้งนี้ไปให้วิกกี้ ที่จากโลกนี้ไปแล้วแต่เพียงผู้เดียว พฤติกรรมทั้งหมดนี้ประกอบกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับแฟนเก่าคนอื่นๆ ทำให้ผู้คนอดสงสัยไม่ได้ว่า วิกกี้เป็นคนลงมือทำเรื่องเลวร้ายในรถคันนั้นด้วยตัวเอง หรือเป็นการทำลายหลักฐานของเคซี่กันแน่ ตรงจุดนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ